ด้านพระพุทธอิสระก็นำผู้ชุมนุมที่เวทีแจ้งวัฒนะมาชุมนุมที่หน้าสถานีโทรทัศน์ Voice ที วี ถนนวิภาวดีรังสิตนะคะโดยอ้างถึงการเสนอข่าวชาวนาที่มาร่วมชุมนุมกับกลุ่มกปปสไม่ใช่ชาวนาตัวจริงค่ะขณะที่ผู้ชุมนุมกปปสที่เวทีราชประสงค์อย่างที่คุณสถาพรได้รายงานก็ได้เคลื่อนขบวนมาชุมนุมที่หน้าสถานีโทรทัศน์ NBT เราจะไปติดตามจากคุณ Benjapot Thipkamonsang รายงานผ่านระบบ สามจี จากถนนวิภาวดีรังสิตค่ะคุณ Benjapot คะ
หนึ่งในหน่วยงานมาแล้ว คุณเบญจมาลันครับกลับมาติดตามสถานการณ์การชุมนุมของกปปสนะครับซึ่งวันนี้ทางด้านของกปปสเวทีราชประสงค์ก็ได้มีการนำมวลชนมาที่บริเวณหน้าสถานีโทรทัศน์ NBT นะครับซึ่งหน่วยงานนี้เป็นหนึ่งในหน่วยงานของกรมประชาสัมพันธ์นะครับโดยทางแกนนำนั้นก็ระบุว่าการที่มาที่บริเวณหน้าสถานีโทรทัศน์ NBT นั้นเพื่อที่จะมาตามหานายสมบัติบุญงามอนงค์ซึ่งเป็นบก.รายจุดและมีกระแสข่าวว่ามาบันทึกเทปรายการอยู่ที่สถานีโทรทัศน์ NBT ครับ โดยการนำมวลชนเวทีราชประสงค์มาในครั้งนี้นะครับซึ่งนำโดยนายณัฐพลทีพสุวรรณนายพุทธิพงศ์ปุณกันนายจุมพลจุนใสนะครับซึ่งเป็นแกนนำกปปสเวทีราชประสงค์ได้นำมวลชนขึ้นรถขยายเสียงนะครับมาที่บริเวณสถานีโทรทัศน์ NBT และมาชุมนุมเพื่อที่จะตามหานายสมบัติบุญงามอนงค์บก.รายจุดนะครับซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมระบุว่านายสมบัตินั้นมาบันทึกเทปรายการอยู่ที่สถานีโทรทัศน์ NBT แห่งนี้นะครับโดยการชุมนุมของกปปสราชประสงค์นั้นได้เข้ามาภายในภายในรั้วของทางสถานีโทรทัศน์ NBT ก่อนที่จะเคลื่อนขบวนไปที่หน้าสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นหน่วยงานของกรมประชาสัมพันธ์นะครับแต่ว่าทางแกนนำนั้นไม่เจอนายสมบัตินะครับจึงเดินทางกลับโดยระบุว่าหลังจากนี้ก็จะเดินทางไปรับประทานอาหารกลางวันที่กระทรวงแรงงานและระหว่างที่กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นเคลื่อนเข้ามาภายในอาคารของ NBT นั้นก็มีเจ้าหน้าที่ทหารที่รักษาการดูแลอยู่ภายในช่อง สิบเอ็ด นะครับมารักษาความปลอดภัยอยู่บริเวณด้านหน้าอาคารโดยทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็ไม่ได้เข้าไปภายในตัวอาคารแต่อย่างใดโดยมีเพียงการขึ้นเวทีปราศัยของทางแกนนำบนรถเครื่องขยายเสียงเท่านั้นนะครับ ส่วนบรรยากาศที่บริเวณหน้าสถานีโทรทัศน์ Voice ที วี นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดที่อยู่ใกล้เคียงกับสถานีโทรทัศน์ NBT นะครับพระพุทธอิสระยังคงนำมวลชนมาชุมนุมอยู่ที่บริเวณหน้าสถานีนะครับและปราศัยเรียกร้องการนำเสนอข่าวเรื่องของที่ชาวนานั้นมาชุมนุมเรียกร้องการจำนำข้าวกับปปสกับกปปสนะครับโดยทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ระบุว่าสถานีโทรทัศน์ Voice ที วี มีการนำเสนอข่าวบอกว่าไม่ใช่ชาวนาที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับซึ่งขณะการขณะที่การรักษาความปลอดภัยภายในสถานีโทรทัศน์นั้นก็มีเจ้าหน้าที่กำลังตำรวจของทางสน.บางซื่อมารักษาความปลอดภัยอยู่ภายในสถานีโทรทัศน์ Voice ที วี ครับ ส่วนนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่อยู่บริเวณภายในสถานีโทรทัศน์ NBT นะครับจะเห็นได้ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้นได้กลับออกจากพื้นที่บริเวณสถานีโทรทัศน์ NBT แล้วนะครับโดยมีจุดมุ่งหมายต่อไปก็คือบริเวณที่สถานีเอ่อกระทรวงแรงงานนะครับและจะไปพักรับประทานอาหารกลางวันอยู่ที่บริเวณกระทรวงแรงงานส่วนด้านหลังขณะนี้นะครับก็ยังเห็นได้ว่ายังมีเจ้าหน้าที่ทหารนั้นรักษาความปลอดภัยอยู่บริเวณด้านหน้าของอาคารสถานีโทรทัศน์ NBT นะครับแต่ว่าบรรยากาศโดยทั่วไปของสถานีนั้นยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับคุณเบญจมาลันครับ
ค่ะขอบคุณคุณ Benjapot ค่ะ